ของมาส่งครับ ใครยังไม่ใช่เนาะดีครับ โฮเรมิยะเล่ม 17 ฮะ ตั้งนานแล้วเพิ่งสั่ง แล้วก็แวมไพร์สาวโมโมฮะเล่ม 4ค่อนข้างสนุกเลยนะ เรื่องนี้จริงๆก็อ่านไปแค่เล่มเดียวแหละ ซื้อมาเนี่ยอ่านอยู่เล่มเดียวเดี๋ยวซื้อครบ9เล่มเมื่อไหร่เดี๋ยวรีวิวให้ฟังเผื่อใครสนใจนะ แวมไพร์สาวโมโมเรื่องประมาณแบบว่า ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็แบบ นี่ไงพอมันนี้ใช่ไหมล่ะมันก็นั่นแหละใช่พอมันอย่างนี้ปุ๊บมันว้าโอ้ เข้าใจใช่ไหมล่ะอย่าลืมไปหาซื้อมาอ่านกันนะก็ Look Back ก็เข้าโรงแล้วนะฮะ ใครยังไม่เคยอ่านหรืออะไรไปเอ้ยแนะนำถ้ายังไม่ได้อ่านแล้วสนใจอ่ะรอดูในโรงก่อนแล้วกันกรกฎาเนี่ยรอไปดูก่อนผมแนะนำเดี๋ยวเพิ่งอ่านแต่ว่าไปดูก่อนไปดูในโรงด้วยตัวเองแล้วค่อยซื้อมาอ่านซื้อมาเก็บที่หลังก็ได้ว่างั้นน่าจะดีกว่าแนะนำแล้วก็โกคูรักไกลครับเล่ม3มันจะมาแล้วนะ นี่แล้วก็ อันนี้ฮะเมื่อไหร่เล่ม2กูจะมาฮะ อยากได้ไหมฮะนั่นแหละฮะมีแล้วหรอกก็อยู่ก็อยากเอาโทรศัพท์มาถ่ายเพิ่งตื่นด้วยเอาจริงๆอ่ะนะฮะบ๊ายบายครับ